โอ้นี่ล้นจาน
วัวกินนะลูก
ว้า
นี่อ่ะฮึบ
แล้วเขาก็เจ็บปาก
สู้ๆฮึบนี่เห็นไม่ได้หายเจ็บเลยปากอ่ะถ่ายแล้วเริ่ม <laughs> สวัสดีครับมาพบกับช่อง Hgonkai channel วันนี้เรามาเปิดกล้องตอนเอ้าก็บอกเปิดกล้องแล้ว ช้ามาหลังต้องรีบเร็วๆกว่านี้
อ๋อวันนี้ไม่เป็นไรปากเจ็บ
<laughs> ไม่ได้ทำอะไรนะอันนี้เขาเป็นร้อนในแล้วเขาปากเจ็บเอง ก็ วันนี้เราจะมีเมนูอยากกินอะไร
วันนี้อยากกิน
ปากเจ็บ เป็นร้อนใน
เขาไม่ได้อยากกิน
<laughs> คือพี่เจี๊ยบเขาปากเจ็บอ้าวเป็นร้อนในนะครับผมปากเป็นแผล พี่เอฟก็เลยอยากกินยำพี่เอฟก็เลยอยากกินยำ
แล้วเป็นอะไรที่แบบทำไมต้องมากินยำวันนี้
<laughs> เราก็เลยอยากกินยำวันนี้วันนี้เราจะทำเขาเรียกว่าอะไรเห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองพันหมูสามชั้น
ใช่พันหมูสามชั้น ย่างเตาถ่าน แล้วก็มาราดกับ น้ำยำทะเล ซีฟู้ดโอ้โหจัดหนัก
แล้ววันนี้นะคะจะเป็นคนทำด้วยแล้วก็
ใช่จัดหนัก
ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าไม่น่าจะกินได้อะ
กินได้เพียว่ากินได้ <laughs> น่าจะอร่อยด้วยเพราะเราอยากกิน <laughs> เดี๋ยวเราเริ่มมา
ได้
เรามาก่อไฟรอแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเตรียมของเนาะโอเคไปกันเลย
เนี่ยทำไมไม่ทำตามใจเขามั่งอะ
ทำอะไรทำยังไง
ฮะ ก็วันนี้เมนูเผ็ดๆแล้วเขาปากเป็นแผลแล้วเขากินไม่ได้อะ
เอา ก็เราตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำวันนี้แล้วจะรีบปากเจ็บทำไมแล้วจะรีบปากเจ็บทำไมไม่รอเจ็บปากที่หลังกินแล้ว
มันกำหนดได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย
เดี๋ยววันนี้มาดูเด็กๆเขาเล่นเตะบอลกันนะคะทุกคน
เด็กคาดหัวสีชมพู
หัวเหม่งจ้าวันนี้
ไปเตะเอ้ย กินเอง
ไม่ใช่
งั้นแหละคำนั้นอันนั้นน่ะ ลองสิแล้วก็ม้วน
เนี่ย
ไม้หนึ่งสัก3 คำก็เอาแล้ว
ไม้หนึ่งสามคำ
ใช่
ดูหมูสิคะทุกคนใหญ่มาก
เอากินมันต้องกินให้จุก
บอกว่าถ้าขายนี่ขาดทุนเลยแค่นี้ก็พอแล้วแล้วก็เอากรรไกรตัดได้ปะ
แล้วที่เหลือทำอะไร
ฮะ
ไปม้วนคำต่อไปก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ก็ม้วนคำต่อไปไง
มันไม่ได้ไงว่าอะไรเดียว
มันใหญ่นะเนี่ยเตงดูดิ
ลองเสียบดิ เดี๋ยวพอปิ้งปุ๊บมันก็โหด นี่เห็นไหม
อย่างนี้เหรอ
นี่แล้วก็รอปิ้งไง เห็นไหมเห็นไหมคิดได้เมื่อกี้นั่นแหละ
มันใหญ่อ่ะ
รู้ลองดูก่อนดิ
เนี่ย ดูดิเห็ดแค่เนี้ยดูหมูนี่
โอ้ย นั่นนะ
ใครจะกินเข้าไปติดคอตายพอดีเนี่ย
เขาคนกินนั่นนะไม้ละ 3 คำเห็นไหม
ใหญ่
<laughs> ไม่กลัวอะไรเนี่ย
อันนี้อย่าไปบอกใครนะคะทุกคน
ว่า
ว่าเราทำไม่เป็น
<laughs>
เขาทำอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเขาทำอะไรกันโน้นเขาทำ
นี่
นี่มาแล้วเด็กๆมาช่วยแล้ว
อะไรกันนะ แม่ทำอะไรถามดิ
นี่เห็ด
โอ้โ
เดี๋
เข็มทองพันหมูสามชั
ห้
น
ยวของเด็กๆมีกุ้ง
โห เด็กกินอะไรเนี่ย
เด็กๆมีกุ้งเผา
ของเดวเอานี้ปะเห็ดเข็มทองพันกุ้ง
ลองมาเดี๋ยวแม่คนปิ้งโอ้โหร้อนเองไม่มีที่
ต้องวางไง ครับ ครับ
พ่อ
มันต้องเป็นชิ้นบางๆแบบนี้
ไหน หันเหรอหันแล้วครับผม มีบังคับให้หัน โอ้ เนี่ย
ประมาณนี้กำลังได้
นี่โอ้อันเล็ก ที่หมาล่า
อ้าว
วันนี้เราจะกินยำอ่ะ
ไม่ใช่น้ำจิ้มหม่าล่าก็น้ำจิ้มซีฟู้ดไง ทำก็ได้อ่ะ
วันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด นั่นแหละซีฟู้ดราดน้ำเป็น ซีฟู้ดไงแต่
หม่าล่าซีฟู้ด
ราด
หม่าล่าซีฟู้ด
หม่าล่าซีฟู้ด
เฮ้ย
จ้าอร่อย
อ้าวโอ้ แอนมองก่อนสิ
อร่อยทั้งพ่อทั้งลูกเลยแม่ไม่อร่อยคนเดียว
ทำไม
แม่ปากเจ็บรู้ไหมเนี่ย
ครับ ครบยังเรียกครบยัง
หมดเวลาแล้วกันหมดเวลายัง
ด้วยเหรอ เอ้ย
หมดเวลาแล้วกันดังแล้ว
อันนี้ อ้าวไปได้เลย
มา
ได้กี่ไม้อ่ะ
ไอเหมียวมัน 1 2 3 4 5 6 7
ได้กี่ไม้เอง เร็วยัง
ลมควันลมควัน
เร็วยัง
โอ้ไฟติดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เตามันเล็กเกิ้นไปซะละ
โอ
เหมือนเขาเรียนวิชาอะไรนะการงานอาชีพยังไงก็ไม่รู้อะ
<laughs> วิชาการงานดีแล้วเพราะตอนเรียนไม่ได้เรียนไง
เรียน
พี่เดวโมเดล
ตอนเรียนก็เรียน
เรียนแล้วสอบตกเลยมาซ่อมเรียนแล้วสอบตกเลยมาซ่อม
แล้วก็นั่ง แล้วก็นั่ง ฮะเฮ้ยได้เกรดสี่เฮ้ยได้เกรดสี่
โอ้ โห
มันต้องมานั่งกระมิดกระเมียนอย่างเงี้ย
ถูกต้องดีแล้วดีแล้วโอ้กุ้งกุ้งกุ้งสุดยอดเลยเสียบเลยเห็นไหม ไม้ละตัว
โอ้โหกุ้งสะดุ้งกุ้งอะไรนะ
<laughs> ให้พี่แทนหนึ่งไม้ ให้พี่เดวสองไม้พอฮะ
พ่อเสียเปรียบเลยใครได้กินกุ้งอ่ะ
โอ้โหให้ตั้งตัวละไม้เลยนะ
เราแบบว่าทำกินเองนะคะทุกคนมันก็จะใหญ่โตมโหฬารประมาณนี้
ใหญ่มาก อยากกินขนาดไหนเราใส่เข้าไปขนาดนั้นครับกายใส่ให้เต็มที่กินให้ อิ่มเลย โอ
นอน
้ บริการน้ำเหรอโอ้
เอามาเร็ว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 
ยน่ารักน่ารักน่ารัก
มองไม่เห็น
เร็วเร็ว
น้ำ
น้องอ่ะ
เอาเร็ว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 ขอบคุณครับ
ไม่เห็นเลย มาโยกมาดิ
ถือ แล้วพ่ออ่ะ โทรมา
น้ำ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 โอ้โหมีเด็กเสิร์ฟน้ำด้วย
เด็กบริการ เด็กบริการน้ำ
เดี๋ยวมาให้พี่มั่ง
เอาเสิร์ฟพี่แทนหน่อ
ให้พี่แทนด้วย
เสิร์ฟพี่แทนหน่อยไปเสิร์ฟพี่แทนหน่อยไป
ย
กินเอง
เสิร์ฟพี่แทนหน่อยกินเอง
กินก่อน
ย้อยงก
เหนื่อยเหนื่อย
อ๋อ
กิน
เอาเสิร์ฟพี่แทนเสิร์ฟพี่แทนพี่แทน
โอเค
นู่นกุ้ง
นี่กุ้งเริ่มสวยแล้ว
จะกินกุ้งเหรอเดวอะ
กุ้งกุ้ง
กุ้งไหนกุ้ง
โอ้
โอ้ หยิบอะไรลูก
ให้หยิบกุ้งให้
กุ้ง
มันยังกินไม่ได้นะมันจะเป็นกุ้งดิบอยู่นะลูก นี่นะลูก นี่กุ้งโอ้โหละ ย้อน
อ่ะแม่เป่าแม่เป่า
กุ้ง
ฮะ
โอ้โห
อือหือกินหน้าอร่อยมากเลย
โอ้โห
หลดเลยอะ
ไฟลุกไฟลุกไฟลุก
ทันไหม อะไรโอ้โห ขี้เถ้าก็ขึ้นแน่ อร่อยอร่อยขี้เถ้าหรืออร่อยขี้มือ กินเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้
เด็กๆก็กินแบบไม่ต้องจิ้ม รอน้ำจิ้มแม่ก่อนเด็
โอ้โห
โห
มันแปลกๆอันอย่างใหญ่อะที่แม่พันทำไมมันเหลือ
เหลือหน่อยเดียว
อันนี้ของอันน้อยสุด
แค่นั้นน่ะ เฮ้ยจากอันเนี้ยแล้วเหลือแค่นั้นเองอะตัวเองทุกคน
อัน
อด
ดูสิ
อดบอกแล้ว
เมื่อนั้นอันนั้นมันอันน้อยสุดเปล่า
ร้อนป่ะลูกระวังร้อนนะเป็นไง อร่อยว้าวเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
โมเดลกินได้ป่ะ
มาแบบ มีควัน
ฮะมีความ
มีควันมีควันเอฟเฟกต์ด้วย
เหมือนอะไรอะ
มีควันเอฟเฟกต์เลยไม่นาค
เอื้อมมือไปเด็ดมะนาวดิ
เอามามาแล้ว
เอื้อมมือไปหยิบมะนาวหน่อย
โอ้ เอาไปดิเอามาเก็บมะนาวร่วงไง
แทนเคยเห็นเปล่าแทนเคยเห็นแม่นาคเปล่า โอ้
เล่นอะไรกันเหรอ อ่ะคือตอนนี้พี่เอฟยังไม่ได้ทำนี้เลยค่ะ
อ้าวหั่น
หั่น
แล้วไปลวก
แล้วไปลวกเหรอ
ให้เขาหั่นเนาะ
เออใช่แล้วก็ไปลวกลวกแล้วก็ยำได้เลยเนี่ย มาเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
โว้ย <laughs> มะนาวดิ้นโอ้ไม่ครัวเลยเนี่ย
แข่งกับฝนค่ะทุกคน
ลมฟ้าลมฝนมาแล้ว
โอ
มีไม่รอแล้วนะคะ
้ย
โอ
รั้บรองมะนาวพวกนี้เค็ม
ทำไมอ่ะ
นั่นไงดูดิบีบแบบ
โอ้ยไม่เค็มหรอกเลยนะ
ใช่
อย่างนั้นลงไปเลย
สองสาม
มาปรึบโอ้โหละลาด
เจิม แทนแทนแทน
รอ
โอ้ ล้นจาน
วัว
ว้า
โอ้ กินหมดไหมนะ
ร้อน
โอ้ย
เฮ้ยเยอะมาก
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ป้าน่า
โอ้
นี่
เยอะหมูไหม
ยังไง
อุ้ย
เอาโดนไปลูกมัวแต่มาหูทางนี้ เป็นไงล่ะ
ว้า
เป็นไงเป็นไงโอ้โหนี่
มองไม่เห็นหมูของเราเลยอะ
เป็นไงล่ะเนี่ยคิดได้ไงอ่ะโอ้โห
เห็ดเข็มทอง
คนคิดมันต้องหน้าตาดีแบบมากๆเลยอ่ะ
ใจใช่ไหม
ใช่ เมนูนี้นี่เพื่อนๆเอาไปทำได้เลยนะครับมันแบบว่าโอ้อลังการ
ยอดโอ้โหมันเยอะมาก้
โอ
ว้า
ย
โอ้ โอ้ยมันเยอะงั้นเราจะกินกันหมดไหมนะ
สวย
จะกินกันเหลือไหมเนี่ย
จะกินกันเหลือไหมเนี่ย
เอาเร็ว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 เอาช้อนไปไหนหมดอ่ะ
เอาใครจะเปิดคนแรกโอ้แทนคุณกินไปแล้ว
พี่แทน อ่ะ
ไหนคะ
โอ้ฮะ ดูดิ
อ่ะ
นี่
โอ้ถ้วยไม่ทันละมั้ง
ไม่ลองไงเวลาตัก
ลอง โอ้แทนคุณกินหมูปิ้งไปละ ไหนลองเลยนะ
อ่ะ
ไม้ไหนของใครเป็นของใคร
ฮะ
ไม่เลือกแล้วนะ
มันไม่ได้เลือกไม่ได้แล้วน่ะ
นี่ดู
โอ้โห ยังไงต้องลองเห็นไห้มเผื่อมันหกไง
โอ ดูนะดูนะ ดูนะ กิน
อืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ย่างเคี้ยวไม่ได้เลย
เห็นไหมน่าเต็ง
อร่อยอร่อยลองเลยลองลอง
เดี๋ยวมันอย่างเงี้ย
มันแบบ มันมีกลิ่นหอม หอมของปิ้งอ่ะแล้วก็
ของปิ้งปิ้ง
เคี้ยวกึดกึด เคี้ยวกึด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 อ่ะอร่อยดี ดู
อุ้ยหก พอแล้วมันล้นจาน
มาลองกินเดี๋ยว แทนคุณลองกินดียามไม่เผ็ดหรอก อร่อย
เยี่ยมเยี่ยม
อร่อยลองดิ อร่อยจริง
น้ำมันยังไม่ค่อยซึมถึงเท่าไหร่
มันจะกึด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 แล้วมีกลิ่นแบบ
นะ
หาเอาเองไม้อยู่ตรงไหน
กลิ่นหอม
หาเอาเองอ่ะ ขอไอ้
คือบอกไม่ถูกอะต้องลองกินเอง
ถ้วยไม่มีแล้วเหรอ
เอาถ้วยแทนกันก็ได้
มา
อร่อยจริง
นี่อะไร
ไม่เอา
ทำไมแทนเอามาไม่มีอะไรกับเขาเลยอะ ฮะ
เฮ้ยมันอร่อยมันอร่อยจริงๆ
เฮ้ยไอ้เหนียวมันกินป่ะ
นี่ ลองยกเหมือน
คือถ้าเกิดเรากินแบบนี้แล้วก็ตักยำด้วยก็ได้
อันนี้ไอ้ไม้นี่ไม่ค่อยถึง
ก็
เห็นไหมพี่แทนไม่เผ็ดต้อง
ไม่ได้แล้ว
มา
เพราะว่าปากเจ็บ
เก็บ
อ้าปากไม่ได้
เอาซ่อมมาได้ไหม
แบบมาให้คุณ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือแบบรูดออกจากไม้แล้วก็เอาน้ำยำราดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ งั้นมันไม่ค่อยสุกน้ำไม่ค่อยซึม ซ่อม
รูดออกจากไม้แล้วน้ำยำราดนะ แล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะ
โมเดลกินอะไรเนี่ย
โอเคอีกแล้ว
โมเดลกินปลาหมึก
นี่นะราดอย่างเงี้ย เอาแย่งกันกินกันนิดเดียว
โอ้โหอร่อยมาก
อ๋อ
บอกเลยเมนูนี้แบบ สุดๆอะ อร่อยจริง
แม่มีอยู่แล้วกลัวแม่ไม่ได้กิน
โคตรอร่อย
เอาไม่ได้ปอกกุ้งอ่ะ
เอาเครื่องมาน้ำยำมาแล้วก็ปลาหมึกด้วย
อ่ะน้ำยำ ปลาหมึกนะ
นี่เดี๋ยวนะน้ำยำน้ำหมึกแล้วก็ปลาหมึกด้วย
เดี๋ยวยาวให้
ไอ้ว่าจะท้าดิตามไม่ทัน
โอ้ย
รีบล่ะนั่นแหละ
ไม่ได้ออกเต็มปาก
ได้ อ่ะฮึบ
แล้วเขาก็เจ็บปาก
สู้ๆฮึบนี่ไม่ได้หายเจ็บเลยปากอ่ะ เป็นไง
อ่ะพี่แทนกลัวพี่แทนไม่ได้กินอ่ะ
เป็นไง โหอร่อยนี่ไง
โอ้ยแม่มีอยู่แล้ว
พี่ แทนลองดิพี่แทนลองดิ
เนี่ยในจานนี้เนี่ยจานเนี่ย
พี่แทนโอ้โหเยอะอะไรวะ
พี่แทนกลัวมันเผ็ด
เฮ้ยอ๋อพี่แทนใช้จิ้มมาเหรอ ก็ไม่ได้กินพร้อมปลาหมึกดิ
เอาหมูไม้อ่ะ
อ่ะโอ้ยกินปลาหมึกด้วย
เดี๋ยวพี่อันนี้ก่อนนี่อ่ะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เป็นไง เป็นไงเป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
พูดไม่ถูกแล้วครับ
โอ้โห
อร่อยจริง
อร่อยเว้ยไม่ยอมหยุดแหมตอนชวนทำนะไม่ค่อยมั่นใจ
ตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจเมนูพี่เอฟนะคะทุกคน
ตอนชวนทำไม่ค่อยมั่นใจเป็นไงล่ะพอตอนนี้
กินกับโค้กไงแล้ว
โอ้โหลืมเลย
ใจจริงๆนะพอเห็นแล้วว่าอยากกินแบบนี้เลยนะ
แล้วไง
แต่ไม่ไหวคนนี้ เป็นร้อนในร้อนใน กินไม่ได้
นี่อันบนมันก็จะแบบฉ่ำมากกว่าไง
นัวเลย นี่ ฉ่ำไหมอ่ะคุณย่าลองดิคุณย่าลองดิ
โอ้
น่าลองกินนะ
แล้วจะกินไงอีกมืออุ้มน้องเดียว
จับไปจับไป
โน้นโน้นน้องเดียวบอกโน้นโน้น
เบลจะกินกับโค้ก โค้ก
กก
มันเป็นสอง
กึบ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 ของเห็ดไง แล้วก็จะมีรสชาติปลาหมึกด้วยหมูด้วยโอ้โหมันแบบหลายรสชาติอยู่ในปากแล้วมันแบบ
ไปแล้ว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 
อร่อยอ่ะ
มันอันใหญ่อะอ้าปากไม่
ต้องประมาณนี้แหละ เต็มปากเต็มคำ
เต็มมาก โอ้โห
นี่ รสชาติแบบ คือมันกำลังพอดีเลยถ้าเกิดเผ็ดไปอีกนิดเปรี้ยวไปอีกหน่อยมันจะเกินไปแล้วเนี่ยอย่างนี้แบบกำลัง อร่อย
อ๋อจ้ะ
โอ้ย <laughs> กำลังเคลียร์เห็ดอยู่แทนคุณกำลังเคลียร์เห็ด
แม่กำลังเคลียร์เห็ด เอาเห็ดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันติดคอ
เห็ดเหนียวเหรอเฮ้ยน้องเดียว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 จะกินน้ำโคก โอ้ยอร่อยกันสุดยอด
เดี๋ยวให้ตากล้องกินบ้างนะคะ
โอ้ยรออยู่
พี่เอฟกินบ้าง
รออยู่รออยู่นานมากกว่าจะเดินมาเนี่ย ไม่ไหวแล้วครับนี่มาเลยจะกินให้ดู
อร่อยมาก
นี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆอยากกินให้ดู มันต้องแบบนี้ เห็นไหมตักแบบนี้มาโหมันต้องน้ำยำให้เยอะ นี่นะค่อยๆมางี้ แล้วก็มาวางปึ๊บ
คือเคี้ยวไม่ขาด
นี่มีหมึกมีอย่างนี้แล้วก็
จะดูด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 สายไฟ
อืม
แม่มี
สายไฟ เดี๋ยวล้ม
อร่อยสุดยอดอ่ะ
ไม่มีใครสนใจกุ้งเลย
อร่อยจริง
กูมึงหมดไปแล้ว
ครับ อะไรลูก
โอ้โห อันนี้พ่อช่วยเดี๋ยว เอามา โอ้ยแทนคุณกินหน้าอร่อย อ้าวแทนคุณ <laughs> ยังอร่อยอยู่เป็นไงครับพี่เจี๊ยบครับเมนูนี้ครับขอสัมภาษณ์นะครับ
สุดยอดมากเลยค่ะ
เห็นไหมครับโอ้โหเป็นการแนะนำของใครครับผม
ของ พี่แอฟ
ตอนแรกมั่นใจไหมครับ
ไม่มั่นใจ
<laughs> ตอนแรกไม่มั่นใจว่าจะออกมาหน้าตาดีไหมหรือว่าน่ากินหรือเปล่าใช่ไหม
เออใช่
แล้วผลสุดท้ายเป็นไงครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ตอนนี้อิ่มมากครับ
อร่อย
อิ่มจนจุกเลยเนาะ ก็เป็นว่า วันนี้เรา
ก็แค่นี้กันก่อนนะคะเพราะว่ามืดแล้ว
ใช่อิ่มมาก แล้วก็มืดแมงเม่ามาด้วยใช่ไหม
เอาโมเดลปิดกล้องโมเดลปิดกล้อง
แล้วฝนก็ทำท่าจะตกแล้วโอ้เมนูมาเร็ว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 เย้โมเนมาแล้วครับ
โมเดลปิดกล้อง โมเดลปิดกล้องหน่อย เอาปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อย
ก็วันนี้นะคะทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe ให้โมเดลด้วย
ถ้าใครอยากทำเมนูนี้จัดได้เลยนะคะ
อร่อยจริงๆครับผม
สุดยอด
เย
บ๊ายบา
้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ